งอมแบบนี้อร่อยเขาชอบคนชอบ
อะไรของเรา เนี่ย
ไม่อันนี้ของเขา
ของเขาเขาสั่งไว้ก่อนแล้ว
แล้ว เอาเท่าไหร่คะ
30เหมือนกันครับ พอไหมเนี่ยพอนะ
ร้อนที
ผสมก็ได้30 บาท
ชิมก่อนไหมคะเดี๋ยวไม่อร่อย
ไม่เป็นไรอร่อยอยู่แล้วเชื่อเห็นหน้าเจ๊ผมก็เชื่อแล้วเจ๊ ว่าอร่อย
ไปถ่ายที่ชม 20
นี่กล้วยนางญานะครับ
กล้วยอะไรแบบนั้นในตลาด 50 บาท
ใช่หรอ เอานี่ไหมคะ
กากเอานะกาก
เอาไหม
อ่ะ
กากมะพร้าวใช่ไหม
บางคนก็ชอบกินกากเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ชอบ
นี่กะทิไม่เป็นน้ำเลยเนาะกะทิแกคั้นแห้งเลย
อ้าว
แห้งๆเลยกะทิแก ครับผม
ค่ะ
เขาเรียกร้านอะไรพี่
ไม่มีค่ะ
ของพี่เขาเรียกอะไรพี่สาวพี่เจ๊อะไร
ไม่มีค่ะเรียกชื่ออะไร
เรียกชื่ออะไรพี่ อันนี้ก็คือทำจาก กล้วยนางญาใช่ไหมพี่ กล้วยนางญา เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับกล้วยทอดเมืองเบตงนะครับผม
ไม่ใช่เจ๊ยงนะเจ๊ยงแต่ก่อนตายเลยเจ๊ยง
แล้วนี่อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรง เนี่ยครับเส้นนี้นะฮะถนน เส้นนี้ นะครับ เป็นร้านกล้วยทอดอีกร้านหนึ่งนะครับที่ใช้ กล้วยนางญานะครับในการทอด แต่คนชอบกล้วยนางญานะครับว่าอร่อย นี่กล้วยอะไรพี่
กล้วยนางญาค่ะ
นี่ไงกล้วยนางญา นั่นมาแล้ว
ให้เขาก่อนนะ
ครับ
ว่าของเขาก่อน
หวีเดียว40ได้
มันเนาะ
If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. Don't need to be fair.